สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ยายบลกะหายหน้าหายตาไปเบิดมื้อพี่น้อง มื้อนี้ยายบลไปรีแลกซ์นะคะ ไปเสริมสวย ไปเปลี่ยน ไปเสริมหลังคา <laughs> ไปเสริมหลังคาให้เจ้าของนะคะ ไปเปลี่ยนหลังคา ไปเสริม ไปแต่ง ไปตัด ไปยืด มันยาว มันผมบ่สวยบ่งาม มันแตกปงแตกปลาย ยายบลก็บ่ได้มีเวลาดูแลเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ว่างๆ จักหน่อย ก่อนสิลงมือเฮ็ดปลาอีก ยายบลก็เลยหาโอกาสไปรีแลกซ์ ไปเสริมสวย ไปเฮ็ดผมให้เจ้าของแหน่ บ่แม่นไปเสริมหน่อย เสริมสวยดอกพี่น้อง ไปตัดผม ตัดปลายมันออก แล้วก็ยืดลงมาหน่อยหนึ่งเนาะ ก็ใช้เวลาโดนนะคะ 3-4 ชั่วโมงพี่น้อง ไปตั้งแต่ 10 โมงกว่า เอาของไปส่งลูกค้า เอาครีม เอาปลาย่าง เอาน้ำพริก ไปส่งลูกค้า แล้วก็เลยเข้าไปร้านเสริมสวย ไปนัดช่างเพิ่นไว้ว่า มื้อนี้ 10 โมงเด้อ สิมาเฮ็ดนำ ว่าซั่น เอา ช่างเพิ่นกะรับคิวไว้ก็รอ ยายบลก็เลยเสร็จธุระเรียบร้อยแล้ว ไปส่งของให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ก็เลยแวะเข้ามาเฮ็ด กะใช้เวลาโดนพี่น้อง ไปเฮ็ดตั้งแต่ 10 โมง จนบ่าย 2 กว่าเนาะ ก็กลับออกมาจากร้าน ก็มาซื้อของใช้ มาซื้อพวกผงซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม ซื้อกาแฟ ซื้อโอวัลตินนะคะ กลับมาบ้าน กลับมาฮอดบ้านแล้วยายบลไปไสบัดนี้ กลับมาฮอดบ้านมากินข้าวรอบบ่ายพี่น้อง บ่าย 2 ครึ่ง เกือบบ่าย 3 โมง บ่าย 3 โมงก็ว่าได้เนาะ อาเปาก็เลิกโรงเรียน ยายบลก็มาฮอดบ้านก็มากินข้าวกินน้ำแล้วก็ออกไปตลาดโคกกลางอีกเด้บัดนี้พี่น้อง มื้อนี้เป็นตลาดนัดวันจันทร์ บ้านโคกกลางเนาะ ยายบลก็เลยออกไป ไปเลาะซื้อปลานำแม่ค้า แม่ค้าปลานา เพิ่นไปสูบส้างมา เพิ่นก็จะมาวางขายนำตลาดนัด จะมีนัดวันจันทร์ มีวันพุธ วันจันทร์ วันพุธ แล้วก็วันศุกร์ สำหรับบ้านโคกกลางเนาะ โคกกลางดอนมันแหมพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นนัดเมืองยางก็จะมีวันจันทร์ วันพฤหัส แล้วก็วันเสาร์นะคะ แต่ว่านัดเมืองยางบ่มีปลา ยายบลก็เลยต้องไปทางโคกกลาง แล้วพ่อค้าปลาที่เป็นบ้านเดียวกัน หมู่เดียวกันนี่ก็บ่รู้ว่าเขานั่นได้สูบบ่ เพราะว่าเขาก็หยุดปีใหม่ เขาบอกว่าเขาสิเริ่มสูบแล้วล่ะ สูบส้างแหมพี่น้อง ยายบลเพิ่นบ่ได้ถามเนาะ บัดนี้ก็เลย มื้อนี้เป็น ตลาดนัด ยายบลก็เลยแล่นออกไป เพราะว่ากับปีที่แล้วก็เคยไปเอากับแม่ค้า แม่ค้าปลาพวกนี้ตลอดอยู่แล้ว มันเป็นปลานาแถวโคกกลางดอนมัน นั่นล่ะ เขาเอามา เขาสูบแล้วเขาก็เอามาขาย บลก็เลยไปได้มา 17 กิโลพี่น้อง มื้ออื่นก็สิเริ่มลงมือย่างเด้บัดนี้พี่น้อง เฮ็ดปลาช่อนนาย่าง แล้วก็ได้ปลาหลดมา สำหรับคนที่เพิ่นโทรมาถามเนาะว่าปลาหลดนา ปลาหลดแห้งมีบ่ ยายบลก็ไปแล่นไปหาปลาหลด ได้ปลาหลดสดมาโลเดียวพี่น้อง โลเดียวตากแล้วก็สิได้พอ 2-3 ขีดบ่บู โลละ 200-300 พี่น้อง 300 ปลาสด ปลาหลดสด บัดเฮาตากแห้งแล้วก็จักสิได้จักขีด ยายบลก็เลยเอามาให้เฉพาะคนที่เพิ่นสั่งหั่นล่ะ หั่นล่ะพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็ถือโอกาสมานั่งรีแลกซ์จักหน่อย ให้ช่างเพิ่นเฮ็ดผมให้เนาะ ก็บ่ได้เสริมอิหยังมากมายดอกพี่น้อง ก็แค่ว่าเฮามายืดแล้วก็ตัดปลายมันออก ก็แค่นั้นล่ะ ถือโอกาสรีแลกซ์ มื้ออื่นก็สิลุยงานคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณหลายสำหรับลูกค้า FC ของเฮาเนาะค่ะเนาะ ที่อุดหนุน ที่ไว้วางใจ ถามโน่นนี่นั่น สอบถามเรื่องอาหารการกินสินค้าของเฮาเนาะ ว่าปลาร้าบองแบบสุกมีบ่ยาย มีนะคะ เดี๋ยวนี้ยายบลเฮ็ดปลาร้าบอง ยายบลเฮ็ดแบบสุกเบิดเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามันจะได้มั่นใจนะคะ ในสุขอนามัยนะคะ ปลาที่เขาบดมาให้เฮานี่ก็บ่รู้ว่าปลาเขาหมักใช้เวลาจักเดือนเนาะ เฮาก็เพื่อความปลอดภัยว่ากินแล้วบ่มีอันตรายต่อร่างกาย เฮาก็เลยเอามาแปรนะคะ แปรรูปเป็นปลาร้าบองผัดสุกนะคะ ก็รสชาติก็บ่ได้แตกต่างกับอันเก่าปานใดพี่น้อง ก็บ่ได้แตกต่างกับรสชาติปลาร้าบองดิบดอก เฮากินสุกนี่ล่ะ เพื่อความสบายใจและมั่นใจ บ่ต้องคิดอิหยังมากมายจั่งซี้นะ บัดนี้ก็มีน้ำพริกปลาทูคั่วแห้งนะคะ หรือว่าน้ำพริกนรกปลาทูนั่นแหละพี่น้อง ก็ประมาณกันเหมือนกันนะคะ ก็จะมีประเภทที่ว่าใส่แมงดาด้วย แล้วก็บ่ใส่แมงดา สำหรับคนที่บ่ชอบกลิ่นแมงดาหรือไม่ชอบกินนะคะ ก็เฮาก็จะแยกเป็นสองอย่างนะคะ ก็คือใส่แมงดาด้วย แล้วก็ไม่ใส่นะคะ ผู้ใดบ่กิน หรือว่ากินแบบใดก็สั่งมาได้นะคะ สำหรับน้ำพริกปลาทูคั่วแห้งนะคะ สูตรของยายบลเอง แพ็คละ 200 บาท ครึ่งกิโล โลหนึ่งก็ 400 บาทนะคะ สำหรับปลาร้าบองผัดสุกของเราก็โลละ 250 ถ้าแพ็คเดียวครึ่งโลก็ 130 บาทนะคะ หั่นละ สำหรับปลาย่างเนาะ ปลาย่างเฮาก็จะ ตัดหัวนะคะ เฮาก็สิเลาะเกล็ดออก ตัดหัวออกนะคะ เฮาก็จะย่างจนสุกจนนั่นแล้วเราก็เอาไปตากอีกเด้พี่น้อง ไปตากจนมันแห้งพู้นเด้อ ไปตากจนมันแห้งมันกรอบพู้นเด้อ ก็ได้หลายเด้ สำหรับอันปลาย่างเนาะ มันเบาเนาะ เพราะว่าเฮาไปย่างแล้ว ความชื้นความหยังมันกะลดนะแม่ ความชื้นความหยังมันกะออกเบิดนะแม่พี่น้อง มันกะเบา โลหนึ่งกะได้หลายสมควรเติบอยู่ สำหรับผู้ที่สั่งไปแล้วเนาะ กะสิเห็นอยู่ดอก กะสิฮู้อยู่ดอกว่าปริมาณในการอันสั่งไปได้หน่อยได้หลายเนาะ ถ้าโตใหญ่มันก็สิได้หน่อยโต ถ้าโตน้อยมันก็สิได้หลายโต บัดนี้ยายบลก็เลยเลือกเอาไซส์ขนาดปานกลาง ย่างแล้วตากแล้ว ยุบลงแล้ว ให้มันอยู่ประมาณส่ำนี้จั่งซี้นะ ก็บ่น่าเกลียด ก็บ่ใหญ่จนเกินไป ก็บ่เล็กจนเกินไปนะคะ กำลังพอดีสำหรับผู้ที่เพิ่นสั่งไปกินแล้ว เพิ่นก็บอกว่าบ่ได้น้อยดอกพี่ บ่ได้น้อยดอกยายบล ก็พอดีนั่นล่ะ ว่าซั่น ถ้าใหญ่กว่านี้ มันก็ลำบากในการย่าง ลำบากในการตากนะคะ ถ้าย่างบ่แห้ง ถ้าตากบ่แห้ง อ้าว เฮาส่งให้ FC มันก็สิขึ้นราอิหยังประมาณนี้เนาะ นั่นล่ะ บางคน FC เอาไปก็บ่ได้เอาไปตากอีก อบอีกจั่งซี้ ก็บ่ได้เอาอันนั้น ก็มันก็สิขึ้นรา มันก็รักษายากอยู่เด้พี่น้อง แต่บัดนี้เฮาก็เอาโตพอดี เอาโตพอดี เฮามาตากมาหยังแล้ว ย่างแล้วตากแล้ว มันก็สิแห้งกรอบ มันก็สิเก็บไว้ได้โดนจั่งซี้นะพี่น้อง นั่นล่ะ ผู้ใดสนใจก็สั่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อ มันใกล้สิเบิดฤดูกาล ฤดูปลานาแล้วเด้อบาดนี้ สิมีตั้งแต่ปลาตลาด ยายบลบ่เฮ็ดนะคะ ถ้าปลาตลาดยายบลบ่เฮ็ดเด้อพี่น้อง เพราะว่าปลาช่อนเลี้ยงนี่ก็หายาก นอกจากสิสั่งแบบว่าพวกปลาแดดเดียวที่มันมีสารพัดปลาที่เขาเลี้ยงขายนี่แหมพี่น้อง มันสิมีปลานิลแดดเดียว ปลาอิหยังล่ะ ปลาสลิดแดดเดียว ปลาช่อนแดดเดียวจั่งซี้ อันนั้นจะเป็นปลาเลี้ยงนะคะ มีทุกฤดูกาล แต่สำหรับแถวบ้านยายบลจะมีแต่ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ข้าวนาปลาแล้ว น้ำจากไฮ่นามันแห้ง ปลาลงไปอยู่ในบ่อนะคะ พ่อค้าปลาเพิ่นก็สิไล่หาซื้อ ผู้ใดขาย เพิ่นก็จะซื้อบ่อปลาไว้ แล้วก็พอน้ำมันแห้งเพิ่นก็จะไปเอาเครื่องสูบไปสูบน้ำออก แล้วก็จับเอาปลามาขายจั่งซี้นะพี่น้อง ยายบลก็ไปติดต่อซื้อนำเพิ่นไว้ มื้อนี้สิเอา 20 โล 30 โล 50 โลก็ว่าไป หั่นล่ะ ยายบลก็เลยได้ขายแต่ช่วงหน้านี้ ถ้าผู้ใดสนใจเนาะ ปีนี้นะคะ ใกล้เบิดแล้วก็สั่งจองเข้ามา สอบถามเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ ยายบลก็สิได้เฮ็ดส่งให้ก่อนที่มันสิบ่มี ก็จักสิได้อีกหลายปานใด เพราะว่ามันเริ่มจะหายาก มันเริ่มสิเบิดแล้ว ก็บอกกันตรงๆแบบนี้ ก็ต้อง ถ้ามันเบิดฤดูแล้วก็ต้องรอปีหน้านะคะ ก็ต้องรอปีหน้า ข้าวนาปลาแล้วปีหน้าพู้นล่ะ แต่ว่า สินค้าของยายบลก็ยังมี เป็นครีมเนาะ จะเป็นครีม เป็นผ้าพันคอ จะเป็นน้ำพริกปลาทูคั่วแห้ง แบบใส่แมงดา บ่ใส่แมงดา แล้วก็จะเป็นปลาร้าบองผัดสุกจั่งซี้ ก็มีตลอด อันนี้คือมีตลอดนะคะ จะเป็นฤดูใดก็สั่งได้นะคะ ก็สั่งได้เหมือนเดิมสำหรับน้ำพริกปลาทูคั่วแห้ง สำหรับปลาร้าบองผัดสุกของเรานะคะ สั่งได้เด้อกับครีมนะคะ ครีมขมิ้นหน้าขาวเฮอร์เบอร์นะคะ มีพร้อมเซรั่มนะคะ ผู้ใดจะสั่งเป็นเซตเลยก็ได้นะคะ เซตหนึ่งก็ครีม 2 ตลับ เซรั่ม 1 ขวดนะคะ ก็อยู่ที่ 450 บวกค่าส่งด้วยก็ 500 นะคะ 3 ชิ้นนะคะ ครีม 2 ตลับ เซรั่ม 1 ขวดนะคะ ก็จะได้ไปใช้แบบครบเซตเลยจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ สนใจสั่งได้นะคะ เดี๋ยวยายบลก็จะปล่อยให้ช่างเพิ่นเฮ็ดนะคะ ก็ฝากแน่ก็แล้วกันสำหรับผู้ใดสนใจสินค้าของเฮาก็ได้เนาะ ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ หรือว่าอุดหนุนสินค้าของยายบลด้วยดีตลอดมา ถ้ายายบลเฮ็ดบ่ดีหรือว่าบ่มีคุณภาพ รสชาติใช้ไม่ได้ เราก็คงขายไม่ได้ถึง 5-6 ปีขนาดนี้นะคะ 5 ปีแล้วเด้อพี่น้อง 5 ปีแล้วที่ยายบลเป็นแม่ค้า ตั้งแต่เฮ็ด ตั้งแต่อยู่ภูเก็ต ตั้งแต่สมัยโควิดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เท่าจนป่านนี้เนาะ ก็เท่าจนป่านนี้ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ใดที่ยังบ่ทันได้สั่งก็ลองสั่งไปชิมเบิ่งนะคะเนาะ ขอบคุณมากมาย ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน การงานแนวใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ขายแนวใดหรือมีเศรษฐกิจแนวใด ธุรกิจอันใดนะคะ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไปนะคะ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จน ขอให้ทุกคนร่ำๆ รวยๆ นะคะ ขอบคุณที่อุดหนุน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ยายบลด้วยดีตลอดมานะคะ ขอบคุณมากมายเลย พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ